เราเชื่อในเรื่องของกฎแรงดึงดูดแล้วแหละ เข้าใจและว่าทำไมนุชถึงคบหากับยานได้ นับถือคนที่โกหกตอแหลเป็นแม่ได้ก็เพราะว่าพวกเธอมีนิสัยเหมือนกันนะสิ บิดเบือนเป็นปกติ ถ้าบอกว่าเราเคยอวยทนายจำเลยช่วยเอาหลักฐานมาฟาดหน้าเราได้ไหมเราอยากเจ็บบ้างอะ
ไปหามา เอามาอวดเพื่อนๆ เอามาอวดคนหน่อยสิ ไปหาข้อมูลมาหน่อย แหม พอรบแพ้หน่อย ทนายจำเลยนี่ก็ช่วยใช่ไหม ด่าทนายจำเลยว่าอะไรนะ ห่วยใช่ไหม พี่ฟอร์ไลท์ใช่ไหม ตอนแรกนะ
นุชไหนละหลักฐานที่เราอวยทนายจำเลย ขอหลักฐานหน่อยสิความเห็นทางคดีเราชัดเจนมานานแล้ว เรามีความเป็นตัวเราเองเสมอมา แต่นุชนี่นับวันหน้าตาเหมือนยานขึ้นไปทุกวันแล้วอะยังจะสันดานเหมือนมันแล้วนะรู้ตัวไหม เอ๊ะเราถามจริง ๆ นะนุชเคืองเราใช่ปะที่เราไม่ยอมไปช่วยนุชตามที่แอนนามันมาขอร้อง โอ้โออย่าโกรธสิอะเรื่องเก่าเราไม่พูดถึงก็ได้ <laughs> เอาเรื่องนี้ดีกว่า ที่ว่าเราเคยอวยทนายเบิ้มอะขอหลักฐานหน่อยสิเราอยากเจ็บโอ๊ยโอ๊ย
เชียร์ว่าทนายจำเลยเด็ดทนายจำเลยอย่างนั้นอย่างนี้ พอไม่ได้ดั่งใจเข้ารีบออกมาโพสต์ว่าเขาทำงานห่วย โอ้โห ไหนมึงชื่นชมจะเป็นจะตาย
ทนายในคดีชมพู่ที่เราเคยอวยก็คงจะมีเพียงแต่ทนายแซม เอ๊ะ แล้วทำไมเราถึงอวยอยู่คนเดียวนะ <laughs> จำเลยจะเปลี่ยนทนายชั้นอุทธรณ์แต่ฝ่ายโจทก์ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ เอ๊ะ อะไรที่ไม่เคยเปลี่ยน แล้วเราก็ยังได้เอกสารเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะ เรารู้นะว่านุชระแวงเรามาก ถึงขนาดให้ทนายแซมบล็อกเราอะไปคิดเอาเองไม่พูดเยอะ เจ็บคอ
ทำนายผิดแล้วเป็นไง พอทำนายผิดแล้วไม่ได้ดั่งใจก็ไปว่าเขา อยากดูกางเก
คนโกหกมักจะมีเป้าหมายนะ เช่น ลูกโกหกพ่อแม่ตอนที่หนีเที่ยว เพราะกลัวพ่อแม่ดุ คนบางคนโกหกสังคมอยากได้รับการยอมรับ แต่คนบางคนเลือกจะโกหกคนที่สนับสนุนและรักตัวเอง เพียงเพราะเขาเห็นคนพวกนี้เป็นเหยื่อไงล่ะ แต่เป้าหมายของการโกหกของคนประเภทนี้ไม่ใช่ฝ่ายตรงกันข้าม เพราะฝ่ายตรงกันข้ามคงจะไม่มาให้ผลประโยชน์อะไร และคงจะไม่มาอุดหนุนไม่เทคะแนนสงสารให้เปลี่ยนกลายเป็นผลประโยชน์ได้ เป้าหมายของคนประเภทนี้คือ คนที่รักและชื่นชอบตัวเอง พูดง่าย ๆ คือ หลอกคนที่รักและสนับสนุนตัวเอง เพียงเพราะคนเหล่านั้นสามารถเปลี่ยนความสงสารเป็นผลประโยชน์ให้ไงล่ะ <laughs> เราจะทำให้นุชรู้ว่าการเอาหลักฐานมาฟาดหน้าคนโกหกนั้นเป็นยังไง รอชมนะแจ๊ะ
ไปหามาเอามาอวดเพื่อนๆเอามาอวดคนหน่อยสิไปหาข้อมูลมาหน่อยแหมพอรบแพ้หน่อยทนายจำเลยนี่ก็ช่วยใช่ไหมด่าทนายจำเลยว่าอะไรนะ ห่วยใช่ไหม พี่ฟอร์ไลท์ใช่ไหมตอนแรกนะเชียร์ว่าทนายจำเลยเด็ดทนายจำเลยอย่างนั้นอย่างนี้ พอไม่ได้ดั่งใจเข้ารีบออกมาโพสต์ว่าเขาทำงานห่วยโอ้โห ไหนมึงชื่นชมจะเป็นจะตาย ทำนายผิดแล้วเป็นไง พอทำนายผิดแล้วไม่ได้ดั่งใจก็ไปว่าเขา